ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแห้งล้ำเหลือ
อ้าวสวัสดี
หวัดดีกำเดียวก็พอค่ะ
อ้าวแล้ว เอฟ ซี เพิ่นดูเขาหลายคนเหรอเขาสวัสดีให้ทั่วถึงครับผมครับผม
เออ ไอสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ผมจะมาแอ่วบ้าน เวียงแม่มดนะคร
นะครับผมสถานที่แอลแหมสถานที่นะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านสามารถนะครับเข้ามาแอลนะครับเช็คอินนะครับถ่ายรูปสวยๆงามๆได้ครับผมเดี๋ยวผมและลุงชัยนะครับจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูบรรยากาศด้านในของเวียงแม่มดครับผม
ับ เชิญเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเอามาแอลอีถ้าเอามาใส่ชุดอีจะแบบเปิงกับบ่
ก็ขี้แง่ใส่อ่ะ วอก
เขาใส่ชุดแม่มดบ่คุณใส่ชุดป้อมดผมใส่ชุดแม่มด
เออ
แม่ก็
เออ
ชุดเปิ้ลจะมีแค่ผ้าขม้าตัวเดียวนั่นน่ะใส่แล้วเขา เขาขอเปิ้ลบ่
ชุดแม่มด
เออ
ป้อมด
เออ ที่หันมดก่อนมาใส่เตียวก่อนฮะถามอ่ะ มดมาใส่เตียวสักตัวนะยิงไปพอเลย
ไป
ไปพอ ไป
ไป
ไป ไอ้
รำคาญม
โอ้โธ่ยิงพอสถานที่เปิ้ลนะ
ี กว้างขวาง
กว้างขวางถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากเข้ามีส่วนร่วมหรือว่าเราอยากเข้าม่วน อ่าในเวียงแม่มดเนี่ยเอาอีบอ เขาขอเปิ้ลบอ คุณใส่ชุดพ่อมด แล้วคือเปิ้ลเอาใส่ป่ายไม่เศร้าเอาเชือกไนล่อนมัดคอห้อยอยู่บนนั่นบอเออเออนี่ไอเดียเสมนะไอเดียเสมสุดยอด
มัดคอห้อย
เออ เหมือนกับว่าเขาลอยได้บนน่ะเหรอ
เออมัดคอห้อย
เออ
ถ้าเขาตายก็ว่า กำกึดที่ไหนคิงคิงมากึด
โอ้เอาไปมัดอย่างแน่นเอามัดนอกพอให้พอดีนะ
เออมันจึงตาย
ใส่ไม้ซางอ่ะพอใส่ไม้ซางห้อยไว้บนว่ะใส่หมวกไม่มดเหียใส่ชุดสีดำ
เออ คิงบ่ต้อง
อย่า
อู้อย่างนักเอาคือทำนี่บะ เรียบร้อย หาตาย
อ้ำต้องใส่ไม้ไม้ซางเนาะ
เออ
ปะปะปะไปซ่อพอชุดปะ ยิ้มมายิ้มมาเอาแหมรอบหนึ่งมายิ้ม
เพราะกระโดดมันยิ้มห้าอย่าง
เออมันประมาณฟังฟังผมหนึ่งสองสามคุณกระโดดลงมาแล้วก็ยิ้มแยกเขี้ยวแยกเขี้ยวเนอะเอาหนึ่งสองสาม อ่ามันมาแยกอะ
เนี่ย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 มาแยก
เดี๋ยวหยุดเขามี เขาเป็นผู้วิเศษแล้วทีต้องอีเดี๋ยวมันจะเปิดคนเดียวจริง เอาแหละเอาเลงไปแหละเลงไปที่ประตู
เอ้ย
เดี๋ยว เออ
มันยังมาเปิด
แสดงว่าคุณมันมีอิทธิฤทธิ์
แล้วฮิงลองนะ
พ่อเลงพ่อ
เอา
เฮ้ย เอ้ย อะไร สุดยอดเลยครับผมจะพาทุกท่านนะครับเข้ามาแอวดูนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับกัญชานะครับหรือว่าแกลเลอรี่นะครับ ท่านสามารถนะครับเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับสำหรับบ้องกัญชานะครับแล้วก็ยังมีสินค้านะครับแห่มากมายไปไปดูกันเลยครับ
ไปไปดูกันเลยครับ
โอ้โหเยอะแยะมากมายไหนคุณบอกว่าคุณอยากกินยาตายไม่ใช่เหรอฮะแค่กินยาตายฮะแค่กินยาตายไม่ใช่เหรอ เอาเห็นสักหน่อยป่ะ เอาแปลงหน้าดีๆ
เออ
โอ้
หาแค่กินแล้วตายไอ้เสมชิมโซ่ยาไหมฮะ
นี่เลยผมเชื่อว่านะครับทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านนะครับ ยาดมนะครับสมุนไพรเทพนางไม้นะครับ มีกลิ่นหอมนะครับซึ่งทำขึ้นมาจากสมุนไพรล้วนๆนะครับ คุณประโยชน์สูงมากนะครับตัวนี้นะครับ โอ้ยหอมชื่นใจ
อืมหอม
ปากเก็บ
แล้วชิงไปเอาปืนเนี่ย
ใจอ่ะ ทดลองมาได้ มาไหว้เอาโจกเอาใจเด้อ
อืม
มากราบไหว้เต่าทอดรองเท้าไปครับ ไหว้พระไหว้เจ้าเนอะลุงชัย อุปคุตจกบาท อันนี้มีกินตลอดปีตลอดชาตินะครับสำหรับอุปคุตจกบาทนะครับ โอ้ ไปยืนมาได้ไปมีกลิ่นได้อย่างใหญ่มากราบมาไหว้แล้วลุงชัยถอดรองเท้าขึ้นมาครับ แม่มดแต่อย่างไม่ขี้ค้านนั้นแล้วมันเหลือ เนี่ย
มันมาถอดง่ายกะ
ถอดรองเท้า นะครับบุกหัวจะครับ อันนี้ผมก็จะมาแลกลุงชัยนะครับก็จะมาปิดทองเต่านะครับ ความเชื่อนะครับ การในกราบไหว้นะครับปิดทองเต่านะครับ ก็จะมีความเชื่อนะครับเต่านี้ก็ เปิ้นจะมีอายุยืนยาวอยู่แล้วนะครับ เอาก็มากราบมาไหว้ปิดทองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ คือเฮา นะครับ คือตัวเก่านะครับและครอบครัวนะครับท่านสามารถนะครับเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับอุปคุตจกบาทนะครับ อันนี้ก็มีกินนะครับ ตลอดปีตลอดไปตลอดชาตินะครับสำหรับอุปคุตจกบาทนะครับ ก็เฮียถูยังล้ำมาเหลือน่ะซ้อเลขกันไปใหญ่
ซ้อห้าเนี่ยมันฮ้อนเลยที่ว่าเย็นนะ
ปอแยง
ที่เอามือมาเอาลองมาตาบหรอก
อ่าลองเอามาตาบเอาไปพอเอาไปตาบพอลองเอาไปพอ
กดลูกแรก
ก่อนเนี่ยให้กับไปเนี่ยก็เอาไปตาบเลย หน้าพระหน้าเจ้าเบิ่นห้ามโมโหเลยมันบดี เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาแอวดูนะครับหมู่บ้านชนเผ่านะครับ ซึ่งนะครับ เวียงแม่มดนะครับ เปิ้นได้จำลองนะครับ หมู่บ้านนะครับของชนเผ่าแต่ละหลังนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็คือห้องครัวนะครับ หรือว่าครัวไฟคนสมัยก่อนนะครับ โอ้เยอะแยะมากมาย อันนี้อะอย่างครับ อันนี้เปิ้ลเอาไว้ไงใดครับ เอาไว้ดองอะอย่างปีใหม่
เอาไว้ตุ้มหัวหิงเนี่ยกะ
อ๋อตั้งแต่ได้กรรมดีสักอย่างละ บรรยากาศดีล้ำไปเวียงแม่มด
อืม
วันนี้ขอจดลาบในเวียงแม่มดเฮียสักคาบนะครับเนอะ สุดยอด หลังจากเดินแอลนะครับ
ครับ
ในเวียงแม่มดนะครับในสวนนะครับ
ครับ
มีที่เดินเล่นเดินแอลกว้างขนาดครับผม
กว้างครับ
ครับ
แล้วมี ทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ครับผม มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับมีไว้คอยบริการนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแอลเข้ามาเดินเล่นนะครับ
ครับ
signature ของร้านนี่คือ ทะเล กระทะร้อน นะครับนี่เป็นเนื้อโคขุนนะครับผัดน้ำมันหอยนะครับและนี่ก็คือ ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับซุปเปอร์ตีนไก่ อาหารและเครื่องดื่มนะครับราคาเริ่มต้นนะครับราคาบะแปงเลยครับราคาเพียงแค่ห้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถนะครับพาบุตรหลาน
ครับ
นะครับหรือว่าพาผู้สูงวัยนะครับ พาครอบครัวเดินทางเข้ามาแวะเวียนมาแอวกันได้ครับผมสำหรับที่นี่นะครับบรรยากาศดีแล้วก็หาได้บ่ยากครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับเวียงแม่มดนะครับด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับผม
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมกับลุงชัยจะมาเฮืออาหารป่า
ครับผม
มา ปลานินเนอะ
โอ้
ไปฮื้อตุงขวดได้ใหญ่เพิ่งฮื้อกำเม็ดสองเม็ดกา ไปจ้องกำขวดกาโอ้ตัวป่านักขนาดเนอะ ครับผมอันนี้เลยเฮืออาหารป่านะครับ เพราะสถานที่กว้างขวางขนาดนะครับ ท่านสามารถเดินเข้ามาแอลนะครับ พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ลุงชัยสามารถนับได้ก่อนครับนับ
นับบ่ได้
ฮะ
เป็นนับได้ที่ที่ไหน
โอ้
เออ
อะยังครับ
ลุงเล่นมึงมาได้
ว่ายุ่งแล้วเบย ยุ่งแล้ว โซนอาหารนะครับของเวียงแม่มดนะครับ เปิ้ลจะจัดฮื้อนั่งนะครับสองโซนนะครับโซนด้านนอกนะครับก็คือโซน open นะครับมีสวนดอกนะครับต้นไม้นะครับเพื่อชมนะครับรับประทานอาหารไปตัวนะครับส่วนโซนด้านในนะครับก็ยังมีห้องแอร์นะครับซึ่งบรรยากาศด้านในสุดยอดเลยครับไปดูบรรยากาศด้านในของโซนห้องแอร์เลยครับผมตามมา
ไปเลยครับ
ครับผม ส่วนทางร้านนะครับ เปิ้ลก็ยังมีดนตรีสดนะครับช่วงค่ำๆนะครับเปิ้ลจะเล่นนะครับบรรเลงให้ฟังนะครับ ไปเข้าไปดูด้านในลุงชัย ครับผม บรรยากาศในห้องแอร์นะครับโซนในห้องแอร์นะครับเย็นสบายนะครับโล่งสบายนะครับ ท่านใดนะครับที่ประชอบฮ้อนนะครับประชอบอากาศด้านด้านนอกฮ้อนนะครับท่านสามารถเข้ามานั่งนะครับในห้องแอร์ได้เลยครับสั่งอาหารเข้ามากินได้นะครับ สบายนะครับอันนี้ดูดู เน็ตไอดอลเข้ามามีเข้าทรงแล้วครับ ครับผมจะไปลืมมาแอลกันนะครับเวียงแม่มดสารปียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ มากันหลายๆมากันนักๆนะครับ ยิงบอกอู้อย่างไรล่ะ
ครับ